สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ มีโอกาสจะได้เปลี่ยนงานหรือไม่ ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่ 1 สถานการณ์ตอนนี้นิ่งเงียบไปหมด รอแบบไม่มีทีท่าว่าจะได้งานใหม่เลย ยังต้องง้อที่ทำงานเก่าอยู่ ไม่ว่าจะรู้สึกยังไงก็ตาม มันจะน่าเบื่อแค่ไหนก็ต้องทนทำไปก่อน มันได้ค่าตอบแทนน้อย ไม่พอใช้จ่ายก็จริง แต่ก็ดีกว่าไม่มีงานให้ทำ โอกาสจะไปหางานอื่นทำ คงจะยังไม่เหมาะในช่วงนี้ คุณเองก็ลังเลอยู่ กลัวว่าที่ใหม่มันจะแย่กว่านี้ซะอีก ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งใจร้อน ค่อยๆคิดทบทวน มองหาไปเรื่อยๆก่อน รอที่ที่เราพอใจที่สุด ถูกใจที่สุด ค่อยตัดสินใจ ตอนนี้ก็ทนทำไปก่อน สามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้ก็ดีแล้ว กองที่ 2 ตอนนี้พร้อมไปมากๆ เปิดทางให้ตัวเองแล้ว อยากไปเต็มที่ เพราะที่เดิมมันแย่สุดๆ ทั้งคนในองค์กรเอง ทั้งระบบ การกระทำภายในทุกๆอย่างรับไม่ได้ เหมือนกำลังโดนเอาเปรียบ รู้สึกไม่ยุติธรรม ทุกอย่างมันมีปัญหาไปหมด คงจะรับไม่ไหวแน่แล้ว คุณมีทางให้ไป มีโอกาสให้ได้เริ่มงานใหม่อยู่แล้ว ลองไปทำดู แต่ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ วางทุกอย่างที่เคยทำในที่เดิม เสแสร้งแกล้งโง่บ้าง ในที่ใหม่อย่าไปอวดฉลาดล่ะ ค่อยปรับตัวไป มันน่าจะดีกว่าที่นี่ ในตอนนี้แน่นอน ไปได้เลย กองที่ 3 สถานการณ์ตอนนี้ อุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ทั้งต่อหน้าและลับหลัง วุ่นวายไปหมด เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ โดนบังคับขู่เข็นสารพัด ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายอะไรไม่ได้ หายใจหายคอไม่สะดวก ต้องคอยมาเอาอกเอาใจเขาอยู่ตลอด ถึงเวลาแล้วที่จะไปเผชิญโลกกว้าง จงกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ดีกว่าย่ำอยู่กับที่ ขอจงมีความเชื่อว่า มันต้องดีกว่าที่นี่ ในตอนนี้ แล้วเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่ายังไง การไปที่อื่น มันก็ต้องได้เริ่มต้นเรียนรู้ทุกอย่างใหม่อยู่แล้ว อย่าไปกลัว จงกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ และจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเอง เมื่อมีโอกาสให้เริ่มใหม่ได้เลย ให้โชคชะตาเป็นตัวตัดสินอนาคตของคุณ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย AI ทำนายโดยบีทาโร่